ก็สวัสดีนะครับเพื่อนพ้องน้องพี่นักตกปลาทุกท่านนะครับ <coughs> วันนี้ก็ มาตกปลานะครับ ตามหาตัวเป็นปลากระสูบดูนะครับวันนี้ก็ นี่เลยครับแหวนมอไซค์มานะครับ ตอนนี้เวลาก็บ่ายสามโมงเย็นแล้วนะครับ มีเวลาถึงประมาณสักหกโมงเย็นนะครับวันนี้จะ เลาะ ดูตามริมฝั่งนะครับ จุดที่มาตามหาตัวปลาตรงนี้นะครับเป็นเขื่อนน้ำอูนนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้นะครับคันก็เป็น Maxpro Veldora ยู แอล นะครับความยาวหกฟุตเจ็ดนะครับ สามขีดแปดปอนด์นะครับ รอกก็เป็น Bearking Zeus Air นะครับเบอร์ หนึ่งพันห้าร้อย สายในรอก พี อี ศูนย์จุดหก นะครับของ Bearking แล้วก็สายช็อคข้างหน้านะครับเป็น Yozuri นะครับ ขนาดสิบปอนด์ grip เบอร์ศูนย์ของ Rock Snap นะครับ ประเภทเหยื่อที่จะใช้วันนี้ก็จะเป็นประเภท sinking ไม่งั้นก็ spoon นะครับตีน้ำตื้นนะครับ เดินลุยลงไปสักประมาณเอวนะครับลองตีดู อ่ะไปลุ้นกันนะครับว่าจะมีผลงานมาฝากเพื่อนพ้องน้องพี่กันหรือเปล่านะครับถ้ามีจะมีมากหรือน้อยขนาดไหนนะครับวันนี้ลมก็ แรงนะครับเป็นคลื่นน้ำเลยลุยกันเลยครับผม sinking นะครับตัวนี้สี่กรัมนะครับขนาดสี่เซนนะครับ เป็นสี ส้มเหลืองนะครับสีแป๊ดๆลองดูก่อนเลยนะครับ จะเป็นไงบ้าง ลมแรงนะครับ สองไม้ก็เป็นเงียบๆนะครับ สามไม้ก็ยังเงียบนะครับ จะแห้วหรือเปล่าวันนี้ หรือมีคนมาลุยจุดนี้ก่อนก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวลองตามดูนะครับ จะหาปลาเจอไหม ช่วงนี้เขื่อนก็ปล่อยน้ำนะครับทำการเกษตรก็ น้ำค่อนข้างจะแห้งเร็วนะครับ ไม่มาหลายวันก็ ลดระดับลง เยอะเหมือนกัน ครับอาจจะมีผลทำให้ปลาย้ายที่นะครับย้ายจุด เดี๋ยวตามดูนะครับ จะเจอจุดที่มันอยู่ไหมนะครับ ส่วนมากก็จะเป็น กระสูบจุดนะครับ ไม้ริมฝั่งเขา ถ้าไม่มี ตัวยังไงเดี๋ยวจะลองเปลี่ยนเหยื่อเปลี่ยนสีดูนะครับพยายามชอบ เป็นเหยื่อสีอื่นดูนะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนเหยื่อดูนะครับเปลี่ยนเป็นสีอื่นดู ลองเป็นเหยื่อไซส์เล็กลงนิดนึงนะครับ ตัวนี้เป็นสีทองนะครับน้ำหนักก็ สี่กรัมเหมือนเดิม จะ มีตัวขึ้นมาให้เพื่อนพ้องน้องพี่เราชมหรือเปล่านะครับ ตัวแรกยังไม่มาเลยนะครับยังหาตัวแรกไม่เจอ จะแห้วหรือเปล่าวันนี้ ตัวแรก ตัวนี้น่าจะใสสวยอยู่นะครับโอ้ กว่าจะหาเจอนะครับ อืม ใสสวยแล้วครับตัวนี้ โอ้โห ไม่ยอมนะครับแรงดีมากครับ โอ้ถือว่าใหญ่เลยครับตัวนี้ประมาณ ห้าขีดน่าจะได้นะครับ ใหญ่มากนะครับความยาวประมาณศอก นี่ครับกิน ซิงกิ้งสีทองครับเต็มปากเลย ปลาแรงดีมากครับผม เดี๋ยวลุยกันต่อครับ ตรงนี้ไม้แรกเลยครับจ่ายมาจุดที่สองครับดูความโหดร้ายครับ ชะโดล่อไปขาดครึ่งแล้วดูครับมันขึ้นน้ำไม่เห็นอยู่ครับ ตัวประมาณแขนนะครับ โหดมากครับ นี่เลยตีไปตรงไม้นี้นะครับ ตามมาแย่งปลาครับ เกือบอมไปทั้งตัวนะครับปลากระสูบ จุดนี้เป็นจุดที่สองนะครับ ตีไปไม้แรกก่อน ได้ปลากระสูบนะครับชะโดก็มาแย่งกัดไปนะครับ ตัวนี้มาครับตัวที่สองนะครับเปลี่ยน เป็นเหยื่อสีแป๊ดๆลองดูนะครับนี่แหละครับตีไปตรงนี้นะครับ ตัวนี้ขออนุญาตเก็บนะครับผม เห็นแต่คนตัวใหญ่นะครับตีไปตรงไหน กลุ่มโน้นนะครับตรงโน้นเลย เดียวตกกระโดดเลยนะครับ แรงดีมากไม่รู้ เป็นปลากระสูบหรือเปล่า อ่าเป็นกระสูบนะครับ ใส่ใหญ่เลยครับ โอ้ ตัวนี้น่าจะประมาณ เกือบเกือบโลนะครับประมาณเจ็ดแปดขีดได้ครับตัวนี้ นี่เลยครับ กินเป็น sinking นะครับ sinking froggy นะหน่อยนะครับ ปลา ทั้งอ้วนทั้งใหญ่แล้วตัวนี้ดูปลาครับ อาจจะลองซ้ำกันดูนะครับจุดนี้ครับ ตัวครับตัวนี้น่าจะเล็กกว่าตัวเมื่อกี้นิดนึงนะครับ ย้อนเข้ามานะครับกินย้อนเข้ามา น้องๆตัวเมื่อกี้นิดนึงครับ ตัวนี้จะประมาณ ห้าขีดได้อยู่นะครับ ยังมีตัวอยู่นะครับ ตัวนี้ก็ใสสวยนะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็ประมาณสี่ขีดนะครับได้อยู่ กระสูบจุดนะครับ อันนี้มาลุยน้ำ แช่น้ำนะครับตกปลา เก็บนะครับใสสวยแบบนี้ ลอง ย้ำดูนะครับจุดเดิม มันป้าอยู่ฝั่งด้านนอกนะครับ แต่ผมก็ตีไม่ถึงนะครับเพราะว่ามันมี สาลายตรงนี้ขวางอยู่นะครับถ้าตีก็คงจะติด เดี๋ยวมีตัวจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับ ครับนี่ก็เป็นผลงาน รวมๆนะครับวันนี้ ที่ไปตกปลากระสูบ จุดนะครับที่ เขื่อนน้ำอูนนะครับ ก็ลงแช่น้ำนะครับตกปลา
ถึงวันหยุดแล้วสินะเมื่อคืนแทบนอนไม่หลับเช้าวันนี้ตื่น
ก็ประมาณนี้นะครับ บ่ายสามโมงถึง
ต้องการ
ห้าโมงเย็นนะครับห้าโมงเย็นนิดๆนะครับ
เช้าเตรียมของตกปลาไม่ว่าจะเป็นคันรอ
ตอนนี้กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ
เหยื่อ
เดี๋ยวมีเวลาก็
ถึงเวลาออกเดินทางชื่นชมบรรยากาศดื่มด่ำกับธรรมชาติระหว่างทางหนทางแม้เส้นยาวไกลหัวใจเต้นแรงเมื่อต้องเจอกับไม้ใหม่ๆบางคนชอบตกเหยื่อสด
ไปลุยกันต่อครับผม
บางคนชอบตกเหยื่อปลอมไม่ว่าจะเหยื่ออะไรเราล้วนชอบตกปลาเหมือนกัน